สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เข้ามาทำธุระในเมืองเนาะก็อยากกินขนมเบื้องค่ะ เป็นขนมเบื้องสูตรโบราณเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูหน้าร้านกันค่ะ นี่นะคะ ขนมเบื้องโบราณ นี่นะคะ กินตั้งแต่สมัยคุณตานั่งทำขายเองเลยนะคะ ตอนนี้คุณยายมานั่งทำขายนะคะ นี่ค่ะก็จะมีไส้หวานก็เป็นฝอยทองนะคะ แล้วก็ไส้เค็มก็เป็นมะพร้าวเนาะ แต่ที่แตกต่าง ขนมเบื้องที่นี่จะใช้ อะไรนะคะ คุณยาย
แป้งข้าวกล้องค่ะ
แป้งข้าวกล้องเนาะก็สีมันก็จะไม่ขาวนะคะ สีมันก็จะเป็นสี ครีมออกน้ำตาลเนาะนี่ค่ะ แป้งข้าวกล้อง นี่เลยนะคะ นี่น่ากินมาก นี่เดี๋ยวให้ดูคุณยายทำนะคะ นี่ก็คือฝอยทองนะคะ ฝอยทองเนาะที่ใส่ไส้เยอะมาก เป็นร้านโบราณเลยนะคะ ใครสนใจมา ซื้อได้นะคะ หยุดวันไหนคะ
อยู่วันจันทร์ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์นะคะ นี่ ขนมเบื้องโบราณตรงนู้นก็จะมีลูกคุณตา เด็กน้อยนั่งรออยู่นะคะ นี่ค่ะ ความอลังการคือการใส่ครีมแล้วก็ไส้นะคะ เพราะว่าใส่เยอะมาก แล้วก็ ขนมเบื้องชิ้นใหญ่มากนะคะ นี่ค่ะ เป็นเจ้าประจำที่เรามาเลยเนาะ นี่ค่ะ ถึงเวลาใส่ครีมแล้ว โอ้โห ซูมใกล้ๆเลยค่ะ อินเสิร์ตไปเลยค่ะ
ระวังร่วงระวังร่วง
นี่นะคะ ดูค่ะ ใส่ไส้เยอะๆ ใส่ครีม อันนี้ไส้เค็มนะคะ ไส้เค็มเป็นมะพร้าวนะคะ อันนี้ไส้หวานเป็นฝอยทอง น่ากินมากเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ เวลาสุกแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลเนาะ ไม่ได้เป็นสีขาว เพราะว่าเป็นแป้งข้าวกล้องนะคะ นี่น่ากินมาก ตัวใหญ่มาก
ถ่ายตรงนี้เลย สวยมากเลยเนี่ย
สวยมากเลยนะคะ
กำลังสวยเลย
ไส้เน้นๆนะคะ ร้านเปิด 11 โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านเปิด9 โมงถึง 3 โมงค่ะ
ร้านเปิด 9 โมงถึง 3 โมง
ค่ะ
ค่ะ เนาะ เมื่อก่อนเปิดสายแต่เดี๋ยวนี้เปิดเช้าแล้ว แล้วก็ปิดไว เปิด 9 โมงถึง 3 โมงนะคะ ดูคุณตาแผนกแพ็คอยู่ข้างหลัง <laughs> นี่นะคะ น่ากินมาก นี่
ถ่ายตรงนี้เลย สวยสวย
ยายบอกตรงนี้เลยสวยๆ
มาก
แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่การันตีว่าขนมเบื้องโบราณของดีจังหวัดลำปางนะคะ อร่อยมาก อันนี้แม่ค้านำเสนอมากเลยค่ะ นี่เรามาดูแผนกแพ็คกันดีกว่านี่นะคะ คุณตานั่งขายตั้งแต่เป็นสมัยหนุ่มๆแล้วนะคะ ก็ถ้าใคร ไม่อยากมารอนานเพราะว่าทางนี้มันที่จอดรถ มีน้อยเนาะแล้วก็ทางค่อนข้างแคบนะคะ ก็สามารถโทรมาจองก่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ที่เบอร์โทรตรงนู้นเลยนะคะ เราก็โทรมาก่อนเนาะเพราะว่าเผื่อเกิดว่า ร้านหยุดเอ่ย รถเยอะเอ่ยไม่อยากรอนานนะคะ ก็สามารถโทรมาสั่งจองกันได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็นี่นะคะสำหรับคนที่จองไว้จะได้ไม่ต้องรอนานของเรานี่สั่งไส้หวานไปนะคะ เป็นไส้ฝอยทอง อันนี้คุณยายก็จะทำไปเรื่อยๆ อันนี้คือ หม้อ ไส้ครีมนะคะ อันนี้ก็คือหม้อของแผ่นขนมเบื้องเนาะทำจากข้าวกล้อง ทำหม้อเบิ่มเทิมเลยนะคะ อันนี้ก็ไส้อร่อยอร่อยเลย รสชาติอร่อยเลยค่ะ ไม่หวานมากกลมกล่อมนะคะ อันนี้ก็ไส้เค็มเนาะ วันหนึ่งนี่ คำนวณกะขายได้วันละเฉลี่ยวันละกี่ชุดคะ
ประมาณกี่ สตางค์
100 กว่าชุดเลยใช่ไหมคะ โอ้โห แค่ขนมเบื้องอย่างเดียวใช่ไหมคะ100 กว่าชุดเลยเนาะโอ้โหสุดยอดมากเลย ค่ะก็ตอนนี้ของเราก็ได้แล้วเนาะเพราะว่าเราโทรมาจองก่อนเพราะว่า รถไม่ค่อยมีที่จอดแล้วก็ใกล้เที่ยงก็คนก็จะมาซื้อเยอะเพราะว่าแถวนี้ก็อยู่ในตัวเมืองนะคะ ก็ ตัวอำเภอเนาะเราก็สั่งจองกันได้ง่ายก็แวะมาเอาได้โทรมาบอกล่วงหน้าเนี่ยค่ะ คุณยายก็ทำสดๆแบบนี้เลยอร่อยหอมมากค่ะรสชาติสุดยอดไม่เคยเปลี่ยน แล้วเดี๋ยวนี้ก็ตัวใหญ่ขึ้น กี่5 ตัวใช่ไหมคะโอ้ย8 5 ตัว8 ตัว20 บาทนะคะราคาเดิมคุณตาบอก8 ตัว20 บาทนี่ค่ะ
9 ปีแล้วยังไม่ได้ขึ้นเลย
คุณตาบอก9 ปีแล้วยังไม่ได้ขึ้นราคาเลยนะคะราคาเดิมนะคะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วก็รสชาติก็เหมือนเดิมอร่อยเหมือนเดิมค่ะนี่ค่ะ นี่ แต่เปลี่ยนคนทำเนาะเพราะว่าคุณตาทำไม่ไหวก็เปลี่ยนให้คุณยายทำนะคะ นี่ดู น่ากินมาก ถ้ามาช่วงคนไม่เยอะก็ไม่ต้องรอนานเนาะแต่เราก็เรียบร้อยแล้วค่ะโอเคงั้นคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆที่พามาดูของดีจังหวัดลำปางนะคะขนมเบื้องโบราณที่แม่ชอบทานมากใครสนใจผ่านไปผ่านมาในตัวเมืองของลำปางก็สามารถมาแวะชิมกันได้นะคะขนมเบื้องโบราณเนาะโอเค งั้นคลิปนี้แม่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้มีคลิปอะไรน่าสนใจอีกเรามาติดตามกันได้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือขนมเบื้องในส่วนของที่เราสั่งไว้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูค่ะตัวใหญ่มากนี่8 ชิ้น20 บาทนะคะ อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ เนื้อครีมมันก็ไม่ได้หวานนะคะก็จะออกเค็มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วน ไส้ก็คือฝอยทองเนาะก็ อร่อยค่ะก็ไม่ได้หวานมากกำลังดีเลยค่ะ นี่นะคะ ตัวใหญ่มาก กำลังดีค่ะ8 ชิ้น20 บาทเนาะ